ครับผมสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมเนาะครับ ทุกท่านเนาะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าก็ได้มาอยู่กับปู่ทุ่งฝนเนาะครับ มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่ทุ่งฝนเนาะครับ ว่าสิได้ตัวใดสิเน้นสิย้ำหรือว่าปู่เพิ่นสิฝันดีบ่เนาะครับ มาตามแนวทางเนาะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับปู่แล้วครับ ปู่ได้มาพัฒนาเนาะครับสร้างอยู่นี่นะครับ ช่วงบรรยากาศน้ำหลายฝนตกนะครับช่วงนี้พายุเข้านะครับ ช่วงบรรยากาศนะครับ โอ้อืมนะครับ
อ่าเจริญพร
กรารนมัสการครับ
ครับผม
แนวทางโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายครับปูไก่มือมาแล้วครับผม
แต่บ่เฮ็ด
ครับ
มือมามื้อนั้นบ่ได้เอาเลยเนาะ
มากมันนั้นครับบอครับปู
เออ ส่วนสีให้หาลายเนาะโอ้จักอันนั้นจักดีจักชั่วจักบ่ดีเนาะ
ครับผม
ครับ ปนกันเอา มันก็สรุปแล้วก็เป็นแนวดีๆนั่นหวะ
ครับปู
ค่ะปู
ครับ
ก็ใกล้จะแล้วไป
เซี่ยวเซี่ยวอยู่
หน่อยหนึ่งแล้วเนาะค่ะปู
อ่า
นะ
ครับผม
ก็ใกล้จะแล้วไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วเนาะค่ะ
มันก็สิราบรื่นไปแหละบ่มีแนวดีขัดดอกราบรื่นไป
ครับ
ค่ะ
ราบรื่นอยู่
ครับปู
อันนั้นเบิดแรงเบิดฟ้าเบิดฝนนี่ก็สิเอาหินมาลง
เอาหินมาลงบ่ปู
โอ้ค่ะ
ว่าสิลงก่อนนี่
ครับเป็นพื้นที่วัดเก่าเนาะปูเนาะ
อืมอันนี้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่บ่แม่นของวัดหรอกมัน้เป็นเพิ่นเฮ็ดไว้เป็นเฮ็ดเป็นตลาดปลานะ
ครับผม โอ ครับ
โอ้ค่ะ
โอ้
ตลาดน้ำเพิ่นว่า
ค่ะ
ติดข้างนี่ก็เป็นห้วยสงครามเนาะปูเนาะ
สงคราม
นี่ครับท่านผู้ชมครับด้านข้างก็จะเป็นห้วยห้วยสงครามครับพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นว่าห้วยสงครามลำน้ำสงคราม
อืม อืมห้วยอนุรักษ์พันธุ์ปลาแถวนี้เขตนี้เขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา
ครับ อืมครับปูครับ
ทำเฮาก็แต่มันดูแลช่วย
ครับ
ช่วยเจ้าหน้าที่ไปนำล่ะ
ค่ะปู
ครับ บริเวณจะสร้างเป็นพื้นที่วัดเก่านะครับปูจะสร้างสร้างขึ้นใหม่ครับท่านผู้ชม
วัดเก่า ฟังผู้เฒ่าเพิ่นจำความได้เพิ่นว่าผู้บางคนเพิ่นก็ว่าร้างมาตั้งแต่พ.ศ.
ครับ อืม
12เนาะ
ครับ
อืมครับ
ค่ะปู
พ.ศ. 12 จักปีเราก็บ่จัก
ครับผม ครับ
เพิ่นว่าพ.ศ. 12คือสิก่อนนั้นคือสิหลังคือสิส่ำนั้นก็บ่จัก
ครับ
ค่ะ
ก็เว้าตามผู้เฒ่าเว้าให้ฟัง
ครับ
ค่ะปูปูก็สิมาสร้างใหม่เนาะค่ะปู
แต่ว่าก็เก่าอีหลีล่ะเก่าเก่าจนบ่มีบ่อนสิเก่าล่ะเพราะว่ามันก็
เอาตรงนี้คือว่าเป็นตลาดป่าเก่าบ่ปูเขาจะมา
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหว่าง10กว่าปีนี่ล่ะเพิ่นจะมาสร้างขึ้นมาสร้างมามันบ่บ่มันเรือนบ่เป็นบ่เป็นวัดนะเลยอยากเฮ็ดเป็นแนวอื่นก่อน
ค่ะ
ครับ
ก็เขาบ่ได้ถาวรดอก
อืม
ค่ะ
อืมทีนี้มันก็เฮ็ดพวกตลาดนัดเขามาลงแต่ก่อนคือว่าเออยามมีหมอลำขอเขามาก็มาลงนี่นะ
อืม ตลาดนัดมาลง ครับมามาลงนี่
ค่ะ
ล่ะมันก็เลยเป็นไปอิหยังก็
ครับ
ปูก็จะมาปักหลักสร้างอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
อ๋อ
โอ้ค่ะ
นับหนึ่งเบิดเลย
อ่า ครับ เพราะว่า
ค่ะปู
ปู่จะมานับหนึ่งอยู่นี่มั้ยครับ
เพราะว่าเป็นวัดหลางเนาะปูเนาะบ่มีหยังเนาะปูเนาะเพิ่งมาถาก
นับหนึ่ง ล่างเลยล่ะบ่มีหยัง
ค่ะ
ถางเกิด
นั่นนั่นที่ที่เหลือๆคือหอปู่
ครับ โอ
อืม
อันนั้นก็ศาลเขาเก่าดอกศาล
้
ค่ะ
ครับ
เขาเก่าของชาวบ้านเพิ่นยังอนุรักษ์คือเก่าเด้ยังมีเขาคือเก่าเด้
อ่าเนาะปูเนาะอืมครับครับผม อื
อันนี้ก็เป็นหอปูเก่าเนาะค่ะ
ม
เออ
ครับ มนี่ครับ
เบิ่งต้นโพธิ์พอล่ะ
อืม
ค่ะ
เออ
นี่ครับผม
นั่นน่ะเด้เจเอถาถาดเก่าๆถาด
หาดเกานะปูเนาะ
มันเป็นโบราณเลยล่ะนะ
ครับผมอืม
ค่ะ
ถาดโบราณ
ขลังเป็นตาขลังเนาะปู่
อืมก็สิ
ครับ
เป็นของโบราณ
เฮ็ดอนุรักษ์ตัวนั้นไว้สิเฮ็ดใหม่นะ
บริเวณวัดเก่า
ครับ
ปรับปรุงเฮ็ดฐานขึ้นมาแล้วเอาไปตั้งไว้คือเก่า
ค่ะ
ที่จะมาสร้างขึ้นใหม่นะปูเนาะ
ครับจะ สร้างขึ้นใหม่
ครับผมครับ
จะอนุรักษ์ตัวนั้นไว้
แต่ว่าเบิ่งธาตุนี่อายุสิหลายปีหลายสิบปีเนาะปู่
โอ้เฮาก็
บ่จะหลายสิ
เฮาอาจเฮาอาจสิบ่ทันได้เกิด
แม่นอยู่ครับ
สิบ่สิบ่เป็น50
ครับ
60ปีพุ่นบ่
เออ
เฮาบ่ทันได้เกิดดอก
เออ
คิดว่า มันเบิ่งอย่างหนึ่งคือบ่แม่นปูนเบิ่งอย่างหนึ่งคือจะเป็นดินจังซั่นน่ะ
ครับ
แม่นค่ะปู่
ดิน
ครับ
โอ้แม่ตู้อันนี้ก็มาก็เห็นโลด
เกิดขึ้นมาก็เห็นรถเนาะ
อืม
อืม
ครับ
ต้นโพธิ์แต่ก่อนอยู่ข้างๆคนนี้นี่นี่ต้นน้อยเดะนี่
ค่ะ
ครับปู
ต้นน้อยนี่ต้นนี้ยังน้อยอยู่ต้นต้นใหญ่ๆมันโค่นลงไปน้ำเบิดแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปู่มาสร้างมาอยู่นี่ฝันดีบ่ปู่
ก็มี มันบ่ได้ฝันว่าบ่ได้มานอนนี่นะ
โอ้เพิ่นบ่ตามไป
นอนอยู่วัด ไปจำพรรษาอยู่นั่น
เพิ่นบ่
จำในวัด
วัดอืมวัดใกล้ๆกันนี่วัดบ้านเดียวกันนี่แหละ
ครับปู
พี่ละเป็ด
เพราะว่ามันมันเข้าพรเข้าพรรษาก่อนนะ
ครับ
ครับ
หลวงพ่อ
มาจุดธูปอยู่ในบ่ปู
อืม ถูกแล้วก็มาบูชาทุกวันศีลล่ะ
ครับ อ่าเอา
อืม ครับ
อืม
ครับ
แล้วยายยายเพิ่นบอก
แต่จะได้เป็น
ให้ไป ต้องไปบอกไปกล่าวจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นสู่
ครับ
ค่ะปู่
บูชาเพิ่นเอานะ
ครับปู ครับ
มันมีไผมาในนามที่ว่าที่ก่อนมันก็บ่ได้มีคนว่าที่มาเป็นจักคนดอกโอ้ยบ่มีแต่คนบ่ได้มีคนมาสร้างคนดอกมีแต่ว่าเป็นเจ้าอาวาสอยู่พอเป็นรักษาว่าวัดไว้นะ
ครับ
ชื่อวัดซื่อๆแต่ว่าไปอยู่ทางอื่น
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
บัดนี้ไผเป็นมาเจ้าเป็นตั้งเป็นเจ้าว่า
เอาเดี๋ยวมาตามแนวทางต่อนะครับ
อ่า
เอ้ยเอามาก็ให้คือเก่าหั้นตั่ว
ครับปูอ่า
ครับผม
บ่ได้แพงเดะเนาะ
ครับ
นี่ครับโค้งสุดท้ายครับปูทุมฝนครับ
เพื่อได้ มันบ่ถูกก็จักเราก็ช่วยบ่ได้เนาะเขาเขาอยากให้ถูกทุเทื่อทุกคนนั่นล่ะแต่มันก็จำเป็นถ้ามันบ่ถูกถ้ามันถูกมันก็ดีก็ดีใจนำนะ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะปู่
ก็บ่ได้ว่าไปตั๋วไปตั๋วโอ้ยจะมันอันนั้นอันนี้เนาะบ่แม่นเด้
ครับปู
เพิ่นมาเราก็ให้ไปเพิ่นก็น้ำมูกน้ำมันเพิ่นมาเนาะ
ค่ะ
ครับ
มาเพิ่นก็หวังตัวเลขนี่ล่ะว่าเออไปฝาก FC เนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะปู่
เออ16
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นล่ะค่ะปู่ค่ะ
เออก็พิจารณาเอามันถูกมันผิดก็มันเรื่องปกติธรรมดาก็อย่าตำหนิติเตียน
ค่ะ
ครับ
ผู้หาก็ยากคือกันเด้ผู้ให้ก็คิดคือกันเนาะถ้าผู้ถูกโอ้ยคือจั่งเหลือตนผู้ซื้อเพิ่นอีกเนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ให้บ่ถูกจั่งใดเราก็ใจบ่ดีอ้าววิ่งเลยเนาะ
เอาครับ สิบหก เนาะปูเอาวิ่งครับผม วิ่งนะครับเนาะ
เอ้ยมันก็
วิ่งนี่ก็แม่นเด้อครับท่านผู้ชมครับ วิ่งศูนย์ศูนย์กับแปดเนาะปูเนาะ
อืม
อืม
ครับ
อาจับคู่เนาะ
ครับปู
อืม ศูนย์
สองศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์นะครับปูครับ
ห้า
แปดห้าแปดหก
เจ็ด
แปดเจ็ด
อ้าว
ครับปูครับ
มีเลขถูกฝากอยู่ดอก
ครับเลขถูกน้ำโนน้ำมันว
อืมครับ
บ่
ปู
ได้เว้าหยังทันได้เว้าอยู่เนาะ
ครับยังปู
บ่เว้าอยู่ดอกเว้ยจุดๆเออ
มีแต่ว่าจุดธูปซื่อๆค่ะ แต่บ่ได้บอกค่ะ
เนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาปูศูนย์กับแปดนี่เด่นตัวใดปูวิ่งนี่ครับ
ฮะ
ศูนย์กับแปด
โอ้ก็ ตัวนี้แหล้วมักมักมัก
โอ
อืม
ตัวนี้
้
ค่ะ
แต่
ครับ
ครับ
แต่ละมั่งส่วนตัวนะศูนย์นี่ในงวดนี้เฉพาะในงวดนี้เด้
ครับปู
ค่ะปู่
มักถ้าส่วนตัวคือว่ามักลางไหม
ครับศูนย์ล่าง
เออ มักลางเพราะอะไร
อืม
ครับ
ฟันว่าไอ้เขาวางทอลงเป็นทอคือส้วมนะเป็นแถวเป็นแถวไปนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วฆ่ากันเนี่ยนะฆ่ากันคนหูจักกันเด้ฆ่ากันฆ่ากันแต่ว่าจักศพ4-5ศพนี่ล่ะ
ครับ
จับโยนโยนโยนลงทอแม่
อืม
โอ้ ค่ะ
ครับปู
หัวลงหัวลงไปคาเกเรไหม
ครับผม
โอ้ค่ะ
ก็เลยว้ายถ้ามักศูนย์คือศูนย์ลางแล้วมันแต่เป็นมันฝังอยู่
อืม
ครับ
ในดินเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ฝังทอลงในดินเลิกเด้เลิกแล้วจับโยนโยนไปทีนี้
ครับปู
ค่ะปู่
เอาบัดมันนอนนอนนอนอยู่เทิงโอ้นอนไก่ศพไปนอนอย่างงี้นะ
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
ฝังไว้ในวัดนี่ล่ะ
ผู้หญิงผู้ชายค่ะปู่
เนาะทั้งผู้หญิงผู้ชาย
โอ้ ค่ะ
ตายเราบ่คิดดอกว่าผู้หญิงผู้ชายเราคิดว่าศพกระสุนแล้วล่ะนั่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
มันลงท่อนะท่อกระสุนเนาะ
อืม
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
มันลง
บางเทื่อผู้ ผู้ชายก็สิเป็นห้า
อืม
ผู้หญิงก็เป็นสี่จั่งซี้แหมค่ะ
อืม แต่ก็มักเลยนี่มีมัก
อ่า
แบบนี้แล้ววะนี่จังซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เน้นศูนย์นะปูเนาะ
อืม อืมจังซี้
ครับผม
มันเน้นมันล่ะเนาะเอานำกันนั่นล่ะอืม
ครับผม เน้นที่ศูนย์วิ่งศูนย์เอาปูเด่นคูใดครับมีมีคูมักๆป่ะครับผม
ตาม มักอยู่แต่ก็สิให้มักให้วงก็วงจั่งได้เบิดนั่นล่ะวะ
ครับ อ่าเอาเน้นๆปู
เอาเน้นๆครับ
เออเอาเอาเอาทั้งสามโลดแล้วกันนะเนาะอืมว่ามักแล้วก็ได้
ครับ โอ้สองศูนย์หก
โอ้ค่ะ
ตัวตัวตัวนี้บ่ได้ตัวนี้ลอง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 อืมลอง
ศูนย์ ล่องนะปูเนาะ ครับวงเลยครับตัวเด่นสองตัววงเลยปูอ่าครับผม
อืมอืมเอาเอา เริ่มใหม่ละเริ่มใหม่ละ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
แต่มีตัวฝากอยู่
อืม
มันมันพอพอมันมันมันติดตัวนี้ก็ก็เลยว่าสิมาวงตัวนี้เพิ่ม
58 บ่มักบ่ค่ะปู่
ครับปูแปดศูนย์ประเด็นบ่ปู
เออ ฮะ
แปดศูนย์ประเด็นบ่ครับ
ยังดอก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 
บ่ประเด็นบ่ ไอเด่นที่สองศูนย์กับหกศูนย์นะปูเนาะ
ขอตัดซะอืมขอตัดตัวนี้เนาะ
ครับ
อืม
อืม ครับ
อืมตัดแปดเจ็ด
อืม ขอตัดให้เนาะ
ครับ
ครับปู
ตัวนี้ก็ลองให้กันล่ะ
ค่ะ
คือว่ามีเลขธูปบ่ครับปู่
ครับแปดห้า
มีอยู่ เอาโอ้เลขดับก่อนเนาะเลขดับก่อนเนาะ
ครับปู
ค่ะ
ครับผม
เป็นชุดบนล่างเนาะปูเนาะ
ให้แม่จิ้มเนี่ยเราเว้าเสียบเว้านัวนี่แม่จิ้มนี่เว้า
ครับ
เอาดับเลขเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
ดับคู่นู่น
ดับคู่กับปู
อิหยังเลขดับมาขาเฮาบ่หึเสียวไว้ได้ล่ะ
ตำตัวใดล่ะค่ะปู่
โอ้ย เลขธูปเนาะ
ค่ะ
ครับ
เลขธูป ตัวเดียว
เอาหนึ่งหกอ่าปู
มันบ่มีสามตัวปู
ฮะบ่
ครับคือตรงคือต้รงเลขดับปู
โอ
ก็ยังว่าแหล้ว แต่ก็เลยว่าเลยเลยปานมาอวยใส่ตัวนี้
หกศูนย์ติ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ปู ครับผม โอ
มันบ่เออให้ตัวนี้ไปแล้ว
้
ดับตรงนี้พอดีอื้อมาดับฮะขายหน้าอย่าขายหน้าแต่ว่าถ้าออกก็บ่มันก็ยังเหลือตัวนี้อยู่ดอกว่า
ครับผม
อืมครับ
ค่ะ
เอาตัวนี้ไปหามันมาเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นชุดบนล่าง
ค่ะปู่
หามันหลุดดับมันก็ยังเข้าตัวนี้เด้
เนาะปูเนาะ ครับปูอาปูก็ยังเน้นสองคูที่ให้ไว้คือเก่าครับสองศูนย์หกศูนย์กับวิ่งศูนย์กับแปดเด่นที่ศูนย์ครับ
ก็ตัวเดียวกัน
เป็นชุดบนล่างพี่น้องนี่ครับสองศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดปูตัดเลยครับ เลขถูก ปูจุดวันพระปะปู
ฮะ
เลขถูกไหมครับหรือจุดเมื่อไรครับ
หยุดเมื่อคืนวันพระ
จุดเมื่อคืนวันพระ
โอ้ ค่ะ
ครับ เลขถูกสิบหกตัวเดียวครับ แต่ว่าปูว่าตรงกับสูตรดับปูครับดับปูสิบหกสามแปดห้าศูนย์เจ็ดสอง
อืม
ครับปูว่ามีสิทธิ์มาได้เด้อครับพี่น้อง
ก็ว่าหยัง
ครับนี่ปูดับตามสูตรนะครับเนาะเป็นเป็นเพียงตามสูตร
อืม มันดับตามสูตรมันมาได้ มันอาจสิมาแบบนี้
ครับท่านผู้ชม
เออ เออ โอ๊ยอย่ามาตัวตัวดับแท้น้อแต่ว่าปู่เอาแม่นๆเบิดปู่อย่าตัวลูกตัวหลานเลยมันบ่มีเงินสิสร้างตัวเด้เว้ย
นี่ครับ แคปหน้าจอครับท่าน
ค่ะ
เนี่ยหกก็หกอีก
อืมครับ
บัดนี้พอสิมาฮอดตัวนี้ปึ๊บปะแตกเป็นขี้เห็นขากนอนตายโล้ดแหม
โอ
เอาเออ
ครับ
คือคือจั่งขาสีกระแดนบ่
อืม
แม่นครับ
ครับอืม
ปกติก็มีสามตัวนะครับ เลขธูป
ครับเลขถูก
เออ ฮอดตัวที่สามนั่นแปรพอจะถ่ายแล้วล้มทวนไปเลยไหม
อืม
อืม
ปัดทิ้งเลย
ครับ ครับปู
ตีอะไรเนาะตั้งแต่
ครับผม
คือเพิ่นให้จั่งซี้บ่เนี่ย
ครับ
ครับผมก็ตามนี้เนาะครับ แนวทางของปูทุ่งฝนเนาะครับ แคปหน้าจอครับ งวดประจำวันที่สิบหกเนาะครับ สิงหาหกหาครับโค้งสุดท้ายของปูเนาะครับเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชคนี้นะครับ คลิปนี้ขวัญฟ้า สวัสดีครับผม